สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนไทยปิ่นทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี ตอนนี้นะคะกำลังเรียน Homeschool ป ห้า ค่ะ หนูก็จะมาพูดเรื่องปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ว่าหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีบัลเล่ต์ ต่อไปฮิปฮอปนะคะ ก็ชอบเต้นฮิปฮอปแล้วก็ชอบเต้น cover ตอนนี้นะคะครูกำลังสอน cover dance อยู่กำลังจะสร้าง เอ็ม วี เต้น น่าจะใช่ค่ะ เป็นเพลง Savage
Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Get me.
นะคะ แล้วก็หนูได้เป็นวงเต้นของโรงเรียน The Pianist นะคะ แล้ว มีโชว์อีกนะคะ โชว์วัน เป็นผู้ช่วยสอนเต้น เต้นให้น้องๆดู ให้น้องๆเต้นตาม แล้วครูคุณ คุณครูก็จะเล่นเปียโนเป็นเพลงแล้วเราก็เต้น
A happy day, our music friends had come to play with Mozart Mouse and Beethoven Bear.
มีดูแลน้องที่ Butterfly Garden ด้วยนะคะก็
อ่าอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นแปลงนาสาธิตแต่ว่าเราก็จะทำกระบวนการอ่าให้ให้ครบนะคือฤดูเพาะปลูกน้ำมาอย่างดีเลย ไหนไหน อ่าเก่งมากเลยขออีกคุณโจ้ เออโจ้ต้องไปถอนกล้ามาก่อน
เลยน้องๆทุกคนคือน่ารักมากเลยนะคะ ก็หนูก็ดูแลน้องอย่างเต็มที่นะคะ ต่อไปนะคะเลี้ยงหมาก็คืองานยากเลยค่ะ บางปิ้งบางหนึบเขาจะปูบูใน ในสวนแต่ว่าหนูก็แบบต้องไปเก็บเพราะว่าหน้าที่ของหนูนะคะ บางทีว่าหนูก็แบบกั้น อย่างเงี้ยหนูก็พยายาม เออแล้วก็ไปทิ้งนะคะ ก็ต้องเก็บเก็บน้องหมาแล้วก็อาบน้ำน้องหมานะคะ คุณพ่อก็อาบแล้วหนูก็ ช่วยช่วยฉีดน้ำฉีดน้ำให้น้องสะอาดนะคะ แล้วก็มีเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ พอเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วหนูก็สนุก แล้วหนูก็มีเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆมาเล่นด้วย ก็มีเยอะเลยมาเล่น ก็มีเข้าป่ากับน้องแทนไปป่าแบบไปสำรวจธรรมชาติ ก็คือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิครับ
อืม บรรบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับน้องแทน
หนาว
หนาวแล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืน หลับหลับตื่นตื่น
<laughs> บรรยากาศเป็นไงครับ แล้วข้าวหอมล่ะ ยังไงบ้างไม่หนาว
ไม่หนาวแต่ร้อน
หนาวหนาว แต่ตอนถ้าตอนตอนกลางวันนี่คือร้อนมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเขาจะพาไปเล่นน้ำตกใช่ไหม
ใช่วันนี้
อืม
วันนี้พาไปเล่นน้ำตกตอนกลางคืนก็ไปดูดาว
อืม
ตรงเนี้ยคือตรงไหน
แน่นอนตรงนี้แหละ ตรงทุ่ง
วันเกิด สิบเอ็ด ปีนะคะ สิบเอ็ด ปีหนูก็ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองก็คือทอง
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしく。
ค่ะหนูก็แบบภูมิใจในตัวเองมากเลย หนูอ่ะเก็บเงินได้ เจ็ดพัน แล้วทีนี้พอไปซื้อก็ได้นะคะ เป็นรูปหัวใจกับรูปโลมากับดาว เป็นเรียงกันหนูชอบมากเลย คือมันสวยมาก หนูเลือกเองเลยนะคะ <laughs> อันนี้หนูชอบที่สุดในปีนี้ไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็คือช่วยผู้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ คุณพ่อ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจอดเพราะว่าข้างหน้านะคะ น้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวเราน้องลงแล้วเราก็จะลงตาม เราก็ได้ ลงมาแล้ว เออหลวงพ่อบอกว่าให้ลง เราก็เลยลง น้องก็ถ่ายเป็นโฮมสคูลเหมือนกันนะคะ นี่นะคะพ่อก็ช่วยเอาน้ำลง อ้า ตอนนี้นะคะก็กำลังจะแจกไม้กวาดนะคะ น้องเกลก็ถ่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรียนโฮมสคูลเหมือนกันเลย อ้าวโอเค แจกไม้กวาดนะคะ พี่ทหารก็เอาไปให้แต่ละบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อ
สามสิบน้ำมา
ค่ะ
ท่วมบ้านบ่ใส่ขึ้นไปเมื่อถนนนี่ไปฮอดพุ่นเลย
ค่ะ
ฮอดหน้าบ้านยายพุ่นล่ะ แล้วนี่มันลงได้สองสามมือค้าอยู่นี่นะ
ค่ะ
ตอนที่น้ำท่วมรู้สึกยังไงเหรอคะ
รู้สึกไม่เออรู้สึกไม่สบายใจ
รู้สึกไม่สบายใจ
กลัวเออมันท่วมข้าว
แล้วก็ท่วมนาด้วยจะมาท่วมบ้าน
ข้าวจะเข้าไปท่วมบ้านอีกไม่สบายใจ
อีก
พอลงแล้วก็รู้สึกว่าดีใจ
ค่ะ
แล้วเวลาไปซื้อข้าวเหรอคะ
เรื่องซื้อกับข้าวก็พอไปซื้อได้อยู่ไปตรงไปอีกหมู่บ้าน
ไม่ไม่ได้ไปกินปลาใส่ใส่มองใส่อะไรเนี่ย
อ๋อที่
ได้กิน
หวานแห
ใช่หวานแหแล้วก็ใส่มอง
อ๋อ
พอได้กินเพราะว่ามันไปตลาดไม่ได้ตลาดก็ไม่มี
อ๋อ
แล้วเวลามีคนมาแจกของรู้สึกยังไงเหรอคะ
รู้สึก
ดีใจ
ดีใจค่ะ ที่พวกเขาไม่ทิ้งอ่าเรา
เราไม่ทิ้งกัน
เขาไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
เขามีอ่ามีมีความเมตตาอยู่
หนูกับหนูกับเกลนะคะ อยากอะไร อยากเล่นน้ำนะคะ เพราะว่า เพราะอะไรนะ
เพราะมันร้อน
ใช่เพราะมันร้อนนะคะ
ตอนน้ำหน่อยไหม
ไม่อย่าอย่าตอนนี้เราก็ได้ใส่เสื้อชูชีพแล้วนะคะ เราจะลองลอยเหมือนว่ายขึ้นมาแล้ว
เล่นลึกแล้วอ่ะหัว
ก็จบไปแล้วนะคะที่หนูเอ่อบอกว่าทำอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กิจกรรมอะไรบ้างที่ชอบ แต่ว่าได้ทำกิจกรรมเยอะมากเลย หนูก็ดีใจค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะเล่นเปียโนให้ฟังหนึ่งเพลงนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย